นะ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 โอเค มองเธอได้แต่มองไม่รู้จ้องทำไม มันไม่เข้าใจเลยสักที หลายครั้งที่มีตาไปกระทบคนดี ผู้ชายที่อายก็สงสัยอยากรู้ใจที่เธอ ว่าเธอ คิดยังไง หากรัก จากใจก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไปชอบจะจีบเลยชอบจะจีบเลยเซ็ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ็ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อนนะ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 โอ้โหนะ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 โอเค ถ้าฉันกล้าคนนี้ฉันจะเข้าไปเองไม่โมแต่เก่งแต่รังรอ ช่วยเรียบบอกได้ไหมถ้าเธอมั่นใจพอ ว่าอยากจะบอกใจให้ฉันอยากรู้ใจจริงเออ ว่าเธอคิดยังไง หากรัก จากใจก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ One two three ไปชอบจะจีบเลยชอบจะจีบเลยเซ็ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอมเข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ็ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่อน วันนี้ไม่ได้ขอเสียงทุกคนเลยอ่ะขอเสียงที่หนึ่งดังพร้อมกันหน่อยแล้ว ขอบคุณครับ น่ารักมาก อยากรู้ใจจริงเออว่าเธอคิดยังไง หากรัก จากใจก่อนได้ไหม อย่าทำฉันเขินแบบนี้ ชอบจะจีบเลยชอบจะจีบเลยเซ็ ยอมไม่จีบเลยยอมไม่จีบเลยนะยอม เข้ามาจีบเลยเข้ามาจีบเลยเซ็ ฉันไม่เก่งเรื่องนี้ไม่เก่งเรื่องนี้วอนเธอทำก่ นนะ ด้านนี้ร้องหน่อย ชวนชวน ยาพอ ชวนชวน มองเธอฉันก่อนนะช่วยหน่อยเธอนะช่วยหน่อยเธอนะขอใจเธอก่อนนะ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 ว้าวนะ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 โอ้ yeah ขอบคุณฮะ อ๋อมีมีทิชชู่เสิร์ฟถึงที่ ขอบคุณครับ เอาทั้งซองเลยแล้วกัน จ๋า ขอบคุณครับดอกไม้สวยๆจากคนสวยๆนะ ขอบคุณครับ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  ขอซับหน้านิดนึงนะ อะไรนะ ไม่มีดอกไม้แล้วสวยเปล่า สวยมากนะครับ ทุกคนสวยเสมอ สวยในโลกของตัวเอง ฮะ ในโลกของลิศทุกคนสวยยิ่งกว่า นะแต่สวยเป็นหมู่คณะนะไม่ได้สวยคนเดียว อ้าวสวยด้วยกันไง ตับหน้านิดนึงนะเหงื่อออกเยอะเยอะแถวบ้านเรียกฤดูหนาว ขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณนะครับขอบคุณนะฮะฝากก่อนนะครับ ยังไม่หมดเลยอะกลับไปอาบน้ำก่อนมาใหม่ได้ไหม ไม่ได้ด้วย อาบตรงนี้แหละ อาบตรงนี้แหละแถวบ้านไม่เรียกโชว์ร้องเพลงกันนะครับ แหม หนึ่งนิดนึง เราดื่มน้ำอีกหนึ่งรอบนะ ไม่ต้องมาเป็นสเต็ปก็ได้ อู้ ใช้แกล้งลิ้น แม่คุณ อ่ะนะครับ เพลงต่อไป จังหวะเร็วเหมือนเดิมนะครับทุกคนร้องได้เหมือนเดิมเพราะลิศร้องบ่อยมากนะครับกับเพลงนี้นะครับช่วยกันร้องนะฮะคุณและคุณเท่านั้นครับ